สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่รักบอนสีทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะป้าแต้จะพาเพื่อนๆนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องป้าแต้ story นะคะได้มารู้จักบอนสีต้นนี้นะคะ บอนสีต้นนี้นะคะมีชื่อว่าบอนสีหัวใจมังกรนะคะ ชื่อก็ดูน่าเกรงขามนะคะเพื่อนๆและเขาก็ยังมีความสวยงามและโดดเด่นอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักลักษณะใบและก็ลำต้นของบอนสีหัวใจมังกรกันเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ เขาจะมีใบนะคะเป็นลักษณะเป็นรูปหัวใจนะคะ ปลายใบแหลมนะคะเพื่อนๆนะคะ เส้นกระดูกของเขาเป็นสีเขียวแก่ค่ะ สีเขียวเข้มเด่นชัดมากเลยนะคะ แล้วก็จะมี รอยหยักระหว่างหูนะคะ จะชิดติดกันนะคะ แล้วก็ รอยหยักระหว่างหูนะคะ จะหยักถึง สะดือแล้วก็ก้านใบเลยนะคะ นะคะ สะดือของเขานะคะจะออกเป็นสีแดงเข้มเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็จะมีเส้นกระดูกที่เป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็ร่างแหนะคะ ที่เป็นสีเขียวนะคะ แบบนี้เลยค่ะ นะคะ ขอบใบของเขานะคะจะเป็นสีเขียวเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ เมื่อกัดสีเต็มที่นะคะ แล้วก็โตเต็มวัยแล้วนะคะ จะมีการกัดสีพื้นใบที่เป็นสีแดงเข้มนะคะเพื่อนๆซึ่งฟอร์มกอนี้นะคะ หัวใจมังกรฟอร์มกอนี้นะคะ ยังเป็นไซส์วัยรุ่นอยู่นะคะเพื่อนๆใบก็เลยยังไม่ใหญ่เต็มที่นะคะ แล้วก็การกัดสีก็ยังจะ ไม่เข้มนะคะเพื่อนๆนะคะ ถ้าโต เต็มวัยแล้วนะคะ จะกัดสีออกแดงเข้มเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีเส้นกระดูกนะคะ ที่เป็นเป็นสีเขียวแก่เข้มนะคะเพื่อนๆนะคะ ลักษณะหลังใบค่ะก็จะเป็น แบบนี้นะคะ จะเห็นเป็นเส้นกระดูกนะคะ นูนค่ะ เส้นกระดูกข้างหลังใบจะเป็นนูนนะคะ สีเขียวนะคะ แล้วก็จะเห็นเงาของการกัดสีนะคะ จากหน้าใบค่ะ เห็นไหมคะ สีแดงนะคะ ทะลุจากหน้าใบมาถึงหลังใบเลยนะคะ นะคะ สีของลำต้นแล้วก็ก้านใบนะคะ เพื่อนๆ ก็จะออกเป็นสีเปลือกมังคุดนะคะ จะไม่ออกเป็นสีดำทีเดียวค่ะ จะเป็นสีเปลือกมังคุดนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ก็เป็นบอนสีที่สวยงามนะคะ แล้วก็เป็นบอนสีที่ตอนนี้นะคะ กระแสของบอนสีนะคะ หัวใจมังกรนะคะ ก็กำลังเป็นที่นิยมนะคะ แล้วก็น่าเก็บน่าสะสมมากเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวอันนี้เป็นใบแรกๆของเขานะคะ ก็ยังไม่ทิ้งใบนะคะเพื่อนๆ อ่าคราบขาวๆนี้คืออ่าเป็นยานะคะฆ่าแมลงนะคะ นะคะ ใบใหม่ก็กำลังจะคลี่ออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ใบใหม่ก็จะกัดสีแดงออกมาเลยค่ะ นะคะ อ่าเมื่อเราเลี้ยงเป็นฟอร์มกอนะคะ ใหญ่ๆนะคะ ใบใหญ่นะคะ ก็จะมีความสวยงามมากเลยค่ะ สำหรับบอนสีหัวใจมังกรนะคะเพื่อนๆนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะป้าแต้พาเพื่อนๆที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ ได้เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็มารู้จักบอนสีนะคะ ที่ชื่อว่าหัวใจมังกรนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะให้ความรู้นะคะ แล้วก็ ประโยชน์กับเพื่อนๆที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ ก่อนจากลากันไปก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องป้าแต้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้เราค่อยเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ